การไหว้ขอโชคลาภวันนี้ที่กกอก ขอโชคกับแม่โสระพีนะคะ ฮะ50โอ้ยคุณแม่เป็นเห็น50นะคะเป็นผ้าแป้งให้กับแม่โสระพีนะคะ เป็น50สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกกอกสเตชันนะคะ ตอนนี้ที่โดมแม่โสระพีนะคะ การไหว้นะคะของ FC นะคะไหว้ด้วยน้ำเปล่ากล้วยและไข่นะคะ แล้วก็คุณแม่เพิ่นก็ได้ขอโชคนะคะหลานชายพามานะคะพาย่ามา เดี๋ยวรอดูนะคะว่าโชคจะได้ตัวไหนเนาะ ขอโชคกับแม่โสระพีนะคะ แล้วเราบอกค่ะแม่ อ๋อค่ะ เห็นบ่ค่ะแม่ว่าหันเห็นโชคเห็นลาภบ่ค่ะ ฮะ50โอ้ยคุณแม่เป็นเห็น50นะคะเป็นท่าแป้งให้กับแม่โสระพีนะคะ เป็น50
เบิ่งยูทูบ เบิ่ง คู่มือคู่มือหลายละว่าเนี่ย ไอ้ลูกหลานมีงานทางอำเภอดงหลวงที่เราเพิ่นว่า มือจ้าบาทมือเพิ่นสิมา หาที่ สาม เพิ่นสิ ฤาษีเพิ่นมาน่ะยายก็นอนเบิ่ง
เอาให้คนอื่นเอาให้คนอื่นเถอะ
จนฮอด
ไม่อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้ถ้าเป็นของใช้
ก็ต้องเบิ่งยูทูบ
พี่เห็นอยู่เห็นเจนมา
เบิ่งคู่ซ่องลูก
เบิ่งสู่ซองเบิ่งสู่มือ
น้ำติดที่ฟรี
มือน้ำท่วม ถ้าฝนตกมากก็ท่วมหมดนี่แหละแม่
สั่งผ่านช่องพี่ได้เหมือนเดิม
ท่วมนั่น
เช้านี่ มื้อเช้านี่ก็สิได้มาฮอดสวยนั่น เบิ่งว่าลุงสิอยู่บ้านบ่สิพ่อเพิ่นบ่
ค่ะ เบิ่งน้ำมันไลฟ์สดยูทูบเบอร์ก็ได้ค่ะเบิ่งไลฟ์สดอัน
ว่าเพิ่น
ลุงก็ได้
ไปแล้ววะ
ค่ะมีคนลำตลอดมีคนลำตลอด
เอาไปโรงพยาบาลได้
ถ้ามันตรงกันนั่นแหละลูกหนูก็ท่อมนั่นแล้วก็อยู่ให้แม่ อันนี้นะเอาไปบ้านให้แม่จะเด้อน้ำนี่เด้อ
ใช่ไหมโอ้ยินดีกับน้องเจนด้วยจ้ะน้องช่องเจนนะคะอย่าลืมไปมุงหลังคาค่ะนี่แม่บุญ
รายได้ ทั้งคืนแต่ก็ปิดเครื่อง
ทั้งหลังอะล่ะ ตีข้องละบ่
เนื่องได้
อันนี้นี่เพิ่งรำถวายองค์ปู่ไปนะคะ FC จ๋าจันหอมก็มารำถวายองค์แม่ย่าตรงนี้นะคะครบหมื่นทรัพย์นะคะ
โอ้แล้วใส่มือ
ระวังเจ็บในพ่อ
บางทีมันก็ติดเรื่องเราก็ไม่ได้อะไร
ก็คุณตาด้วย
ช่วยเขาไปบ่
สร้างรายได้
บ่เมื่อ
ค่ะ คุณแม่คุณพ่อจากอำนาจเจริญนะคะหลานชายพาย่าพาปู่มานะคะ ได้โชคได้ลาภแล้ว50นะคะ
เดี๋ยววันหลังก่อน
ขอให้ปังๆเฮงๆค่ะ
บ้านพี่ดัมมี่วันนั้นนะ
เลี้ยงปลา แล้วก็เลี้ยงหอยเชอรี่เอาไว้ก็ต้อนรับเอาไว้ปลาไว้ย่างไว้เผาไว้
แล้วก็แวะไหว้องค์ปู่ปาริจิตนาคาองค์ปู่ยศวรรณนาคาด้วยค่ะ ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์นี้ FC ก็จะเยอะผิดปกตินะคะ FC ลุงพลป้าแตนนะคะเยอะกว่าวันธรรมดาเนาะแต่วันธรรมดาก็พอมีบ้างนะคะ จะเยอะสุดก็เป็นเสาร์อาทิตย์นะคะ ได้ค่ะพี่เจนเข้าเลยค่ะ ขนาดพี่ไม่เข้าหนูยังถ่ายพี่เลย <laughs> เป็นการไหว้ขอพรอีกครั้งหนึ่งของคุณแม่คุณพ่อจากอำนาจเจริญนะคะ ส่วนมากก็เป็น FC สายบุญค่ะมาก็ร่วมทำบุญนะคะ ไหว้ขอพรแก้บน ต่างๆนะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชมกับช่องกกอกสเตชันค่ะ ขอทุกท่านรับชมอย่างมีความสุขนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องกกอกสเตชันด้วยนะคะ และช่องน้องหมา นมเปรี้ยวกกอกด้วยค่ะขอบคุณค่ะ